สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับ พบพ้อกันอีกเช่นเคยกับหัวล้าน ชาแนลครับ นำแนวทางการเฮ็ดแนวอยู่แนวกินมาฝากมาต้อนเหมือนเดิมครับ มื้อนี้เป็นอาหารอีสานครับ แซ่บๆครับ ทำง่ายๆครับ ซุปถั่วปีครับ ถั่วแหล่บ้านเฮาล่ะครับ นอกจากสิตำแซ่บแล้วก็ซุปได้คือกันครับ วัตถุดิบก็มีถั่วครับ มีงาขาวครับ มีปลาทูครับ ต้นหอมผักชีครับ อันดับแรกก็ทอดปลาทูก่อนครับ ทอดให้หอม ให้เหลือง จั่งหอมครับ ทอดปลาทูเสร็จแล้วก็ไปคั่วงาครับ คั่วอย่าให้ไหม้เด้อครับ ให้ออกเหลืองๆจักหน่อยหนึ่ง จั่งหอมครับ งานี่ทั้งหอมทั้งมันนะครับ เพิ่มความมันเข้าไปครับ คั่วเหลืองๆ ถ้าคั่วไหม้มันสิขมครับ คั่วงาเสร็จแล้วก็มาตั้งหม้อต้มถั่วปีครับ ต้มให้เปื่อยพุ้นน่ะ บ่เปื่อยดอกครับ กะว่าสุก สุกให้มากๆครับ เป็นอันใช้ได้ครับ พอหม้อเดือดแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปครับ ใส่น้ำปลาร้าเพิ่มความนัวความเค็มครับ เพราะต้องใส่น้ำปรุงรสอยู่แล้วครับ ใส่น้ำปลาร้าเสร็จแล้วก็ต้มต่อไปครับ จักหน่อยหนึ่ง จั่งปิดไฟครับ หลังจากนั้นก็มาตำงาครับ งาคั่วนะครับ คั่วเหลืองๆครับ ตำให้มันหอมๆครับ ตำมันจั่งหอมครับ จั่งมัน ก็ว่าเพิ่มความมันความหอมย้อนงาครับ และปลาทูก็หอมคือกันครับ ตำงาแหลกแล้วก็มาแกะปลาทูครับ แกะ เอาก้างมันออกครับ บ่ให้มีก้างครับ ใช้แต่เนื้อครับ ก้างมันสิคาคอเวลากินครับ แกะก้างออกอย่างดีครับ แกะก้างเสร็จแล้วก็เอาลงตำกับงานั่นแหละครับ ลงไปใส่แล้วก็ตำอีกทีหนึ่งครับ ตำให้แหลกเด้อครับ ให้มุ่น บ่ต้องให้มันเนื้อเป็นก้อนครับ ตำเข้าไป ตำปลาทูแหลกแล้วก็ใส่ถั่วเข้าไปครับ ถั่วต้มนะครับ จะใส่เป็นถั่วฝักยาวก็ได้เด้อครับ คันบ่มีถั่วปีแซ่บคือกันครับ ใส่ถั่วเข้าไปครับ ใส่ถั่วเข้าไปแล้วก็ตำถั่วครับ ตำในครกนะ ตำให้มันแหลกครับ ตำ ตำ ตำครับ ตำแหลกแล้วก็มาถึงขั้นตอนของการปรุงครับ ใส่ผงชูรสเข้าไป 1 ช้อนครับ เสร็จแล้วก็เพิ่มความเผ็ดเข้าไปครับ ใส่พริกป่นเข้าไปตามใจชอบครับ มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายครับ จั่งจี๊ดจ๊าดครับ เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมซอย ผักชีซอยใส่ลงไปครับ ตามด้วยน้ำต้มครับ น้ำต้มถั่วน่ะ ที่ใส่ปลาร้าเข้าไปนั่นแหละครับ มักฉ่ำๆ มักขนาดใด มักแห้งๆ หรือมักฉ่ำๆ ก็ใส่เข้าไปตามใจครับ ตามใจคนมักครับ เสร็จแล้วจะตำหรือจะคนให้เข้ากันก็จัดไปครับ ซิมรสชาตินำ คนแล้วเข้าที่แล้วก็ซิมรสชาติเบิ่งครับ ถ้าถูกปากก็จัดไปรับประทานได้เลยครับ กินกับผักหลายๆ อย่างแซ่บครับ เรียบร้อยแล้วครับ เป็นจั่งใดหน้าตาเป็นตารับประทานบ่ครับ หอมมันแซ่บครับ อร่อยมากครับ เฮ็ดง่ายๆ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ ถ้าชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ